สวัสดีครับ Slash นะครับ เจอกันอีกครั้งกับ Shadowverse Deck Spotlight นะครับ ซึ่งสำหรับ deck ที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับ โอเค ถึงก็ตามผลโหวตนะครับที่ Shadow ชนะไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาทำ Shadow กันเลย Shadow คราวที่แล้วเราทำอะไรไปนะ เราทำอะไรไปวะ เอ๊ะเราทำอ๋อ เราทำ Bullet Light ไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็เหลืออีก Archetype หนึ่งนะครับ ที่ยังที่อ่ายังไม่ได้ทำนะครับ Archetype ใหญ่ๆนะ ก็ <coughs> ถือว่าเป็น Archetype ที่เป็นเป็น meta เลยนะครับ ในตอนนี้อยู่ tier one นะครับของเกมวิทนะครับ ซึ่งก็คือ Last Word Shadow นั่นเองนะครับ การ์ดใหม่ที่ใส่ก็คืออะไรดู Legendary นะก็คือใบนี้นะครับ Extended นะครับ Soul Convict นะครับทำอะไรได้ Fanfare ถ้าการ์ด Last Word ถูกทำลายไปแล้ว สิบ อันนะครับทำลายการ์ดอื่นๆทั้งหมดนะครับ Last Word ได้ สาม Shadow Evo เรียก Skullfish นะครับ ซึ่งอ่าอ่ามันทำลายการ์ดอื่นทั้งหมดแล้วก็มันสามารถที่จะทำ combo ได้ก็คือทำ combo กับใบนี้นะครับ Abyssal Colonel นะครับ Crystallize สองเขาดาวห้านะครับ Last Word เรียก Abyssal Colonel ตัวมัน Storm Ward Last Word ทำลาย Random Enemy Follower Heal สาม ใส่หน้าเรานะครับ ก็เราก็สามารถที่จะ Crystallize อันนี้ไว้ สองสาม อันนะครับ แล้วก็ลงอันนี้มาทำลายนะครับ Burst Damage ได้ครับผมในการ์ดอื่นๆนะครับดูการ์ดใหม่เนาะก็มีอะไรนี่เรายก Ghost Pup นะครับไอหมานะครับ ก็ Last Word เธอหน้าเรียกเรียก Ghost นะครับ ยังไงอีก นี่อ่าดูใบนี้ก่อน นี่ Fallen Surgeon นะครับ Last Word เริ่ม turn หน้าเอา Condemn Follower จาก deck ขึ้นมือนะครับ ซึ่งอ่า Condemn Follower เราก็ใส่แค่นี้ครับ Fallen Surgeon Extended อ่า Abyssal Colonel แค่นั้นเลยก็ค่อนข้างจะติวเตอร์ได้ดีนะครับ แล้วก็จะเอาการ์ดเก่งๆ ขึ้นมือเนาะครับผม Condemn อื่นๆเราไม่ได้ใส่นะครับ นี่เราสามารถที่จะใช้ From the Dust Reborn ในการชุบ สอง ได้ด้วยนะครับ ถ้าชุบได้ตัวนี้นี่ก็ value เยอะมากครับผม ชุบได้เซอร์เบรัสร้องไห้ <laughs> ครับ โอเคเซอร์เบรัสก็อ่าสายสาย Last Word ก็เก่งนะครับ แล้วเป็น win con ได้ด้วยนะครับ ครับผม มีฮูกินมุนินด้วยนะครับ มีแอสวอลด้วย อันนี้ก็ Last Word นะครับ ก็ตามนี้เนาะก็ปิดด้วย combo ก็ได้ หรือว่าใช้ Tyrant ปิดก็ได้นะครับ อืม deck ก็ค่อนข้างจะเก่งเลยทีเดียว เพราะว่ามันปั๊ม Last Word เร็วเร็วครับ การ์ด Last Word ไล่หนึ่งเยอะมากครับผม แล้วก็ combo มันแรงมากครับผม บางทีก็ทำ combo แบบเร็วๆได้เลยอะไรอย่างนี้ ก็ประมาณนี้เนาะโอเค ก็ ตัว deck ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยแล้วกันครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะโอเค มาเลยลุย
まやかしの支配は否定する。
อือฮึ
アーティファクト起動。
อ่ะไป อือฮึ
よろしく頼む。
ไป อือฮึชอบชอบอันนี้ Cycle Card ดิ เด็กอะไร หลังการ์ดเป็นอาร์คอย่าบอกนะว่าอาร์ค
後悔はしたくないから。決めたから。
よくも。
อือฮึอ่ะ นี่ละกัน
これが最後の。
อืม นี่ไหม
こっちだぞ。
最後の。
憎い、憎い。
มือผมเกินนะเนี่ย
かっこ悪いな。
悪しきよ、燃えよ、正されよ。
よくも。
お願い、当たって。
อืม
我が翼、
เล่นมิโนะเล่นเดดแคท
正す炎。
เขาแลมเหรอ อ๋อ นั่นเหรอ <coughs> ไม่เป็นไรละมั้ง
休日労働お断りで。
一緒にやってあげますね。
もう帰っていいですか？
決着をつける。
一組ご案内。
ロロロ。
อืม
なる神。
逃げんにゃ。
ไหน last word เท่าไหร่ละ ห้า หก เจ็ด ตาหน้าน่าจะครบได้ ยังไม่ได้ฟิล ไอ้นี่นี่นะ ยังไม่ได้ฟิลออคิสเลย ทางนู้นนะ
育み壊す
อ๋อ นั่นแหละ
破滅の第二楽章。アーティファクトよ。我慢はいらない。後悔はしたくないから。思い出のパーツにどうぞ。
ปลาแดกโดโซ
礼はいらにゃいて。
อ๋อฮะ นี่ละกัน
定めるユーポン、冥界の門。
黄岩戦狼。
有望魂発見です。魂発見です。気になりますね。
もう帰るよ。
気になりますね。
もう帰るよ。
ガブッといくわ。試練が進むよ。
休日労働はお断りで。効率よく。
ガブッとやるわ。かっこ悪いな。毎度あり。
อือฮึ อะไรวะ อ๋อ
な
ก็ควรจะต้อง extended
もう帰っていいですか？
仕込むよ。
不要必要はもう決まってる。
ฝังใครดีอะ นี่ละกัน
ご主人様まだかな。
คือยังไงก็ต้อง Extended เนาะเมื่อกี้
僕を求めて。
โอ้โห ดูมันดูมัน
無能
โอ้ยมึงนี่แหละ
ゴミくず。俺を通して。
อ่าฮะ
僕は死ん
ไม่ฆ่า โอ้โห ว่า กูว่าแล้ว
許さない。これが最後の。
有望魂、有望魂、気になりますね。気になりますね。
もう帰るよ。
定めるユーポン、冥界の門。
黄岩戦狼。
憎い。
燃え散りなさい。つまんない。
痛
ガブッとやるわ。こっちだぞ。
許さない。憎い、憎い。
อือฮึ ตาหน้ามันต้องได้ไอ้นั่นเลยนะ ต้องได้อีอีนั่นอะ <laughs>
愛も憎しみも私の一部。
悪しきよ、燃えよ、
อ่า
正されよ。
อืมฮึฮึ
休日労働お断りで。
不要必要はもう決まってる。
กับห้าใช่ไหม สิบเอ็ด สิบสาม รู้สึกจะชนะเลยไหม
定めるユーポン、冥界の門。
不要必要はもう決まってる。
燃え散りなさい。ガブッといくわ。ガブッとやるわ。
脱獄せよ。
ここで終わりは。ガブッとやるわ。こっちだぞ。
さない。
จี จี
憎い。
ダメ、強すぎる。
裁きを下すのは俺だ。
อือฮึ <coughs> พอเท่าไปแล้ว แต้มศูนย์คนนี้
適当に頑張るの。
ไม่รู้อะไรยังไง
世界は無意味な終着点。
อันนี้เก็บดีไหมวะ เก็บคอมโบก็ได้ละมั้ง อือฮึ ไป
なる神。
よろしくなの。
อือฮึ อือฮึ อืม อ๋อเอางี้เลย ได้เลย
これが最後の。
ได้ extended
休日労働お断りで。
なる神。
อือฮึ หนึ่งสองสามสี่ เอางั้นปัปเป็ดไหม อ๋อ ไอ้นี่เลย
もう帰っていいですか？
โอเค <coughs> อืม ยอมฝังเซเวรัสดีไหมวะ
定めるユーポン、冥界の門。
けだしたなし、悲しむなし。
อ่า อย่างนี้ละกัน <coughs> ลายสองวิลเดอร์ น่ารักดี
悪しきよ、
โอ้ เอาว่ะ เอาว่ะ เอาว่ะ
正されし。
แรมว่ะ
どうしてあげましょう。我が翼、正す炎。
ว้าว
後悔はしたくないから。
น่ากลัว
つまんない。
決めたから。
อืมฮึ มือผมไม่นี่ว่ะ มือผมตันแล้วว่ะ
定めるユーフォー、冥界の門。
黄岩戦狼。
どこからか燃え散りなさい。
良き道を。
かっこ悪いな。
อืม ไหนฮูกินมุนินไหนคอรัสโซอ่า
コープス、ベリーキューティー。
very cutie อื้อหือ
つまんない。
不要必要はもう決まってる。
プリンにしてやるの。
命がそこに余ってる。
カース。
笑えるね。
อย่าได้เซเบรัสเลยเออ
ユーコン、冥界の門。
ไม่ไหว ทำไมมือหมด บ่อยจัง เด็กนี้ มือขาดบ่อยเหลือเกิน
つまんない。
僕は死ねない。
แพ้แล้ว
プリンを食べて出直すの。
<coughs> หรือหรือดวงอย่างเดียวเลย <laughs> คือ คือไม่ขึ้น อะไรอีก ไอ้ไอ้นี่ขึ้น อันนี้ไอ้นี่โอเค แต่ว่ามันเหมือนแบบ ไม่รู้ดิ ไอ้การ์ดจั่วเยอะๆมันไม่มาฮูกินมุนินเงี้ย คอร์ลโซเงี้ย ไม่รู้เว้ย พอเท่าไปแล้ว ทำไมมันเจอบ่อยจัง
全部ひっかいてやる。アーティファクトは私に従う。
อ๋อฮะ นี่ได้ไหม อ่า ดีขึ้น
ミレイだ。よろしくな。
ไป
友達になる？
なるかみ。
เป็นเพื่อนกันไหม จะไปก็รีบไป อืม เล่นนี่ไป
一緒にやってあげますね。
จะเทรดไหม อ๋อ นั่นแหละ
礼はいらにゃいて。
ก็คงฮูกินมุนิน แต่ว่าก็
有望魂、
เอา
有望魂、発見です。
เอาไอ้นั่นคืนได้ เอาปั๊ปเป็ดเทรดหมดได้ แต่แบบเนี้ยมือไม่ขาดแล้ว
コープス、 Very cutie。
さようなら
อืม
とは言わせません。もう帰るよ。もう帰るよ。
さようなら、とは言わせません。
<laughs> ผมว่าเล่นอันนี้
ご主人様まだかな。いつまでも待てるよ。来た？
また咲くのです。カース。
こっちだぞ。早く逃げたいな。
許さない。憎い。おお、
憎い。
ショック。
อืม มี Extended มี Abyssal เรา last word เท่าไหร่ละห้า
休日労働お断りで効率よく。
นี่แหละ
また咲くのです。
<coughs> ตาหน้าไอ้นี่ได้ด้วยครบ last word ครบได้ด้วยฮูกินมุนินและเซอร์เบลัส คือครบ turn ห้าเลยนะ ก็ดีอยู่นะ
育み壊す
อืมอย่างนั้นเหรอ
破滅の第二楽章。戦って。我慢はいらない。壊し尽くす。コープス、
อื
Very cutie。
ม
もう帰っていいですか？
อือฮึ
許さない。憎い。憎い。
ไม่ต้องใช้เซเบลัสก็ได้นะตาหน้า
いや。
เล่นอันนี้ อืมอันนี้เหรอ
有望魂、有望魂、発見です。気になりますね。おお、ショッく。気になりますね。
ご主人様まだかな。
ผมจะทำอย่างนี้ ผมจะเทรดให้มันตายไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวไอ้นี่นะ
いつまでも待てした。
เดี๋ยวมันก็จะหัวหมอกับผมอีก
早く会いたいな。
ใช้ออคิสห้ามตี ผมยอมโดนไปเลย ว่าแต่ทำไมผมไม่เคยทำ combo Colonel ได้เยอะๆเลย <laughs>
愛の憎しみも私の一
อืม
許さない。
อือฮึก็คงต้องยอมเสียอันนี้ไปไม่เป็นไร ไป
不要必要はもう決まってる。
恐れないわ。
นี่ละกัน
定めるユーフォン、冥界の門。
ご主人様まだかな。
เพราะผมน่าจะไอ้นี่ก่อนเนาะผมน่าจะอีโวไอ้นี่ก่อนเนาะไม่เป็นไรเว้ย
燃え散りなさい。
โอ้ยไม่ทันมัวแต่คิดอ่ะขอโทษโอ้ยกูไม่รู้ละเพราะว่าตาหน้าเขาน่าจะไอ้นี่มาไคซาเอล
無言にてるゴミくず。
ไม่รู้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 
やるな。痛い。
ได้ฮิวสุ่มค่าตัวหนึ่ง
お願い。
俺を通して。
ชนะแล้ว ชนะแล้วอ่ะ
まず聞こえるね。
เฮ้ยตายเฮ้ยเฮ้ยตายเหรอ เฮ้ยมีอะไรไหมอ๋อโอเค
寂しいの。
<laughs> ตกใจมาก <laughs> ก็ตกใจเลย อืมตีไม่ทันทีหนึ่งแม่อะไรละมั้งเออ
消えない爪痕残してやったぞ。
โอเค ทำไมเจอแต่ Portal อะวันนี้ <laughs> โอเค ก็คิดว่าคงประมาณนี้นะครับ กับ deck นี้นะครับ Last Word Shadow นะครับ อืมซึ่งผมคิดว่า ค่อนข้างจะเก่งเลยทีเดียว นะครับ เออ แล้วก็จริงๆอะ deck มันมีความเสถียรเยอะ cycle card เก่งแต่ว่า บางบางทีมันก็ไอ้นี่แหละ <laughs> บางที บางทีก็ดวงแตกแบบผมนะครับ โอ้ยผมเคยเห็น แม่งเล่น อะไรอ่ะ แม่งเอา From the Dust Reborn เนี่ยชุบ Surgeon รัวๆเลยที่กูเล่นไม่เห็นได้อย่างนั้นเลย <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อืม ก็ นั่นแหละไม่เป็นไร แต่ผมผมว่าแค่นี้มันก็เก่งมากแหละนะครับ อืม ก็ ผมว่ามันทำ last word ครบ สิบเร็วมากเลย อย่างไอ้ตาสุดท้ายก็ครบ turn ห้าใช่ไหมเออ ไม่งั้นเรา คือแบบครบเร็วมาก ไม่งั้นเราล้างออคิสไม่ได้แล้วเนาะ ล้างบอร์ดออคิสไม่ได้แล้ว เออ เพราะว่าแบบไอ้พวกก๊าซ last word ไล่หนึ่งมันเยอะมากอะครับ ก็เลยทำให้แบบ last word มันครบเร็วได้นะครับผม ก็ตามนั้นเลยครับ โอเค ก็ อ่า คิดว่าคงประมาณนี้ใครอยากไต่ rank ด้วยด้วย Shadow เนี่ย ผมว่า deck นี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากนะครับผม ก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าคงประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ โอเค ถ้างั้นผมไปก่อนแล้วนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ